สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูตี้ในบัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สองในชุดที่สามนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่คำแรกนะคะข้อ ข้อ ข้อง ข้อง ขอน ขอน ขัด ขัด ขาน ขาน ขำ ขำ ขิง ขิง เข่ง เข่ง เข็น เข็น เขี่ย เขี่ย เขียว เขียว เขื่อน เขื่อน แขก แขก คง คง ครู่ ครู่ ค้อน ค้อน คัน คัน คับ คับ ค่า ค่า ค้าง ค้าง เมื่อนักเรียนฝึกอ่านตามคุณครูได้แล้วนะคะนักเรียนอย่าลืมถ่ายคลิปการอ่านส่งคุณครูด้วยนะคะเด็กๆสำหรับในแต่ละวันให้เด็กๆฝึกอ่านไปเรื่อยๆวันละสิบนาทียี่สิบนาทีนะคะเพื่อนักเรียนจะได้เป็นคนที่อ่านคล่องนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ